สบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง บ่าวเก้งก็เฮ็ดหน้าที่คือเก่าเลยพี่น้อง เลี้ยงน้องควายคือเก่าละ เลี้ยงน้องควายให้เฒ่าแก่ครับพี่น้อง ควายเจ้านายคือเก่า อยู่กับฝูงควายนับ10เหมือนเดิม กับบรรยากาศ ใกล้ๆคลองน้ำก็ มีหญ้าก็ บ่หลายปานใดพี่น้อง พอได้เล็มเนาะ พอได้กินว่าง่ายซะ จะบ่คือยามฝนปานใด เวลา หน้าแล้งก็สิมีแหน่ก็บ่หลายคือหน้าฝนครับ แต่ก็พอได้กิน ใครก็ตาม บางที วันนอกวันนาบางทีก็อาจจะ แห้งกว่านี้นะ อันนี้ก็ยังถือว่ามีหญ้าอยู่เด้เพราะว่ามีน้ำเด้ แล้วอย่างแถวสมุทรปราการก็บางครั้งก็หน้าแล้งก็ ฝนก็ตกคือกันนะพี่น้อง อย่างมื้อก่อนก็ตก บ่ได้เกี่ยวว่า สิตกช่วงใดบางปีก็ตกตลอดเลย หน้าแล้งก็เทื่อสองเทื่อสามเทื่อสิหญ้าก็เกิดขึ้นมาอีก ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศ3โมงกับ4โมงแลงนะพี่น้องประมาณ4ใกล้ๆแล้วใกล้4โมงแลงแล้ว สิแดดก็บ่แห้งปานใดดอกอ่อนๆ พอดีควายเล็บหญ้าดีนะพี่น้อง ถ้าฮ้อนแห้งนี่ก็ลงน้ำเด้ก็น้ำก็มี คูณ คูณคูณนี่ตัวตอนแต่ก่อนเล็กๆนี่ใหญ่ละโตละ ก็ยังให้จับมันได้เพิ่นใหญ่มาแล้ว น้องแพรว แพรวครับ แพรวครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ แพรวครับ น้องแพรวครับ สบายดีเพื่อนๆ FC หน่อยแล้วน้องแพรว แพรวครับ อันนี้แม่น้องแพรว อันนี้ก็เป็น ควายดอนนะพี่น้องหรือว่าควายเผือก แต่ว่าตอนนี้แม่ขี้ตมแล้วดำไปเลย แม่ต้มมาเรียบร้อยก็ เป็นควายดำไปแล้วพี่น้องบ่มีควายดอน ขันทอง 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 ซึ่งเมื่อก่อนตัวนี้ บ่าวเก้ง มาเลี้ยงใหม่ๆยังจับไม่ได้ <laughs> ก็คือยังจับบ่ได้นะพี่น้อง แต่ซุมื้อนี้จับได้แล้ว ขันทอง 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 จับได้แล้ว เมื่อก่อนจับไม่ได้นะ ตัวนี้ แหมแค่ซูนนี่ก็ดีดดุงดีดดุงเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็คุ้นแล้ว จับได้แล้ว ก็แต่ว่าก็บ่ประมาทนะพี่น้อง คือว่าอยู่กับ น้องควายน้องงัวหรือว่าควายหรือว่างัวตัวใหญ่นะพี่น้องประมาทบ่ได้ ก็ ถึงจะจับได้ก็ต้องระวังคือเก่า บ่ประมาทนะพี่น้อง อันนี้พ่อพันธุ์เผือกสวย ตอนนี้ บ่เผือกเลยพี่น้องดำแมบตุ่ม ขวัญ สบายดีเพื่อนๆเลยขวัญ ขวัญ ควายดอนไทย เกือบส่ำช้างไปแล้วพี่น้องเอ้ย ใหญ่แฮงตัวนี้ ขวัญ สบายดีเพื่อนๆหน่อย ทักทายสบายดีเพื่อนๆหน่อย นาคด้วยนาค ลงน้ำอย่างเดียวเลย เบิ่งพี่น้อง กำลังเล็มหญ้าดีๆ แมบตมดำเบิดเลย เป็นดอนเป็นเดิ่นหรอกพี่น้องเอ้ย ขวัญ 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 เอา คลิปนี้บ่าวเก้งก็สิได้อำลา พี่น้อง FC เพื่อนสู่ผู้คนส่ำนี้แหละครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม อัปเดตวิถีชีวิตน้องควายให้ พี่น้อง FC เบิ่งคือเก่านี่แหละครับผม สบายดี สวัสดีครับ